ป้ากำลังดีใจได้คลิปแล้วเว้ย ป้า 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 แดง ป้า
เลยเลย
ไม่เป็นไรบอสชุบวีแก้ตัวนี่ไง ป้าก็ตัดตอนแตกออกไปอ่ะไม่มีใครรู้หรอกหนูตายอ่ะถ้าจะตัดคลิปอ่ะ
ลงศพเดิมลงศพเดิม
เออลงศพเดิม
ลงศพเดิมจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลงศพเดิมปืนเดิมไม่มีใครรู้หรอก
สู้สมรภูมิเอา
พี่บอสอาการหนัก
จะตัดได้
ตัวรอด
แล้วนะ
จะตัด
สู้อย่างมีสไตล์
น้องฟีบอก เอางัดเหรอ
ชอบอยู่แล้วเรื่องความเร้าใจเนี่ยชอบ
ไม่งัดหรอกวี่ไปแล้ว
อยากเร้าใจอยากเร้าใจ
ใครจะมางัดหรอกคน3-4 คน พี่ไม่
เนี่ย นี่ไงเราทุกคนจะงัดกับมัน
กินบราวนี่อบกรอบ ไหนอะเฮ้ยนี่ไงมันขี่รถมาแล้วนี่ไง
เป้งเป้งดาว
เฮ้ยเอาให้ตายเออสวย เอ้ามันไม่มีของแต่งมันไม่มีนี่หรอไม่มีวิชาหรอ
แตก
นี่แล้วพี่จะ
ไม่มีฮะ ลิ้นพันละป้าบอกลิ้นพันละพี่วิย้ายเพจไปหาพี่บอลนะงอน
ตาย
งอมเลยอะงอมจังหวะนี้พี่งอมเอ็มเลยอะช่วงผมทองก็น่ารักนะป้าเหมือนเด็กไร้เดียงสาแล้วตอนเนี้ย
วิต้องบอกว่ามามุมูหน่อย
ไม่เดียงสา โอ้ย
หน้าแมนหัวแตกเลยแมน
เฮ้ยซับแมน
เจ็บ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 
ดาว
เฮ้ยดาวใครเอ่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาว
อุ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณมากอุ้ย
แตก
เล่นปืนอะไรทำไมผมจังอ๋อค้า
<laughs> อะไรนะวะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
เล่นปืนอะไรทำไมคมจัง
ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูดก่อนขอถอนคำพูดก่อน ขอถอนคำพูด
รอปิดเทอมน่าจะหัวชมพูป้าบอก
ข้าพเจ้าเอ้ยมี AWV
ถ้าวี่เป่ายิงฉุบชนะบอสวี่จะหัวชมพู
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
วีวีวีอ่ะ
พูดอะไร นี่วีมีนี่มีวีมาดู
เจ็บเจ็บเจ็บ
มี AW
บีบ้า
อุ้ย
ด้วย
อยู่ข้างหน้าเลยบีบ้า
ข้างหน้ามี
นี่
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามี
AW กระสุนด้วย
นัดเดียว จะตายแล้ว
พี่กระสุนอยู่ข้างหลังเด้อ
อยู่ไหนครับนอน
ข้างหลัง mark
อยากได้ยาครับนอน
ยาด้วยมียาด้วย
เอายามา ไม่มี
พี่ไหม
อายุ15ก็มาเป็นสาวลำวง
เอออายุ 15ก็เป็นลำวงก็ได้เออนั่นแหละแล้วแต่นั่นแหละพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มาใส่กระโปรง วับวับแวมแวม
รู้สึกว่าคนไม่ลดเลยอะ
ใช่พี่30 คนเลยเนี่ย
ไป เออ30 คนเลยเหรอเวอร์เกิน
รู้สึกว่าคนไม่ลดเลยตอนเนี้ยคนเหลือแบบ
1 ขวบพอมีเสร็จไหม
ทะเลลาดเลย
แต่ว่าเป็นนัดก็ได้อยู่นะนัดนี่
มันเพิ่งลง
มาแล้ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่เล่นตั้งแต่นัดหรอก
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าทำไมตอนนี้มันแหลกๆวะ
มาอยู่บ้านป้าที่ติดทะเล 7 วันไปนานจัง
งงอยู่ทำไมมันแหลกๆวะ หรืออินเทอร์เน็ตคอยมีปัญหา
ทำไมไปนานจัง
โอ้โหพี่เดียวของผมเลย
ขาแต่งพี่จะไปคมยังไงอยู่
ใครขับรถอ่ะ
ใครมี scope 4ก็บอกด้วยนะครับที่ต้องการ scope 4
รัดกุมรัดกุมรับทราบครับคุณพ่อ รับทราบครับแดะ
ครับ เดี๋ยวบอส
ว้าย
ไม่ใช่
ว้าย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 
อะไรอ่ะ
ว้าย
นี่ไง
บอสที่มาเจอมันอยู่ตรงสไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอมันย้อนไวป่ะมันย้อนไวอยู่เปล่า
มันเดินมันอยู่บนสไลเดอร์ เอาเลย เออ ป้ากำลังดีใจได้คลิปแล้วโว้ย ป้า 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 แตก ป้า
เลย
ไม่เป็นไรบอสชุบมีแก้ตัวนี่ไง ป้าก็ตัดตอนแตกออกไปอ่ะไม่มีใครรู้หรอกหนูตายอ่ะถ้าจะตัดคลิปอ่ะ
ลงศพเดิมลงศพเดิม
<laughs> เออลงศพเดิม
ลงศพเดิมจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลงศพเดิมปืนเดิมเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก
อย่าคิดเป็นไม่เดิม
<laughs>
เพิ่งเกิดเมื่อวานแอบชอบพี่บอสมานานแล้วค่ะแน่
เพิ่งเกิดเมื่อวาน
เกิดเมื่อวานด้วย มาเลย เจบาดูสกอ
มีมิชาเหรอ เซบารุ
โอ้โหแรงจริงว่ะแม่งแรงสะใจจริงว่ะมึงดู
ใส่ว่ะออยู่นี่
เฮ้ยไซว่าซีบอสทีมกัน
แตก ลาก่อยสาว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้มันเข้ามาในนี้แล้ว
บอสสลัด
อย่าฆ่ามาแล้วสวยสวย
แตก ว้าว ว้าวไอโมดีเลยอะ
อะไรอ่ะ
ไอโมไม่ดีเลย
ตัวใหม่เหรอตัวใหม่เหรอ บ้านะ
โอ้ยบีเบอร์บีเบอร์หลังเข้าบีเบอร์ถ้าไม่ตายและชนะเจอกัน TikTok พรุ่งนี้ <laughs> ตายไปแล้วป่าเอื้อเนี่ยตายไปแล้ว <laughs>